มาพี่น้องกราบสวัสดีทุกคนครับผมพี่ๆน้องๆตามคำเรียกร้องครับผม นี่ มื้อนี้สิหมกหม้อปลาข่อใหญ่ครับผม หมกหม้อ ตำพริกกระเทียมครับผม
จ้ะ
เอ่อผักชีลาวใบผักอีตู
ใบตูต้นหอม
ครับผม
ใบบักกูดจ้ะ
ใบบักกูด หมกหม้อกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องอืม
แม่นค่ะ
มื้อนี้บ่ต้องเว้าถึงครับผม
พายุเข้าที่ใดบ่เป็น
พายุเข้าอีกหยอดน้ำนิดนึงครับผมปรุงรสไปเลย ปรุงรสไปเลยเอา มึงทุกขั้นทุกตอนใส่น้ำปลาร้า กาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอานัวๆเจ้าของ รสดี ปรุงรสเลยนะครับผมเดี๋ยวยังค้างไฟ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง มันสิหอมน้ำปลาร้าเด้พี่น้อง เน้นเน้นเน้นหนักทั้งความนัวของน้ำปลาร้าจักหน่อย อืม อืม คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน แล้วนำใส่หม้อ
ห่าลางคนเพิ่นก็ใส่ข้าวเบื่อเดะ
อืม
แต่เราบ่ใส่
หาลางคนเพิ่นอยากให้มันมันเหนียวมันข้นอืมก็ใส่ข้าวเบียร์ไปก็ได้ครับผม
มันข้นอืม เราบ่มีเราก็บ่ใส่
เราบ่มีเราเอาแบบ
จ้ะ
ธรรมชาติบ้านจั่งซี้ล่ะอืม โอ้ย
มีใบยอรองเนาะ
ฝน ฝนตกตกจั่งซี้ไป ใส่เบ็ดมาหมกอยู่นาหอมหอมเนาะ
จ้ะนาเรามีใบตองเดะเนาะ
อืมหมกหมกใส่ใบตองแฮ่งแซ่บครับพี่น้อง
เดี๋ยวได้ออกไปอยู่ไร่อยู่นาสิหมกใส่ใบตอง
อืม เอาความหอมของธรรมชาติเนาะ
จ้ะ
อ่ะ โอเค มาเดี๋ยวมึงภาชนะ กะ ปรุงรสกับประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ง่ายๆง่ายๆบ่ว่าสิ ปลา ถ้าพี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองนาก็เอาปลาพวกทะเลไปเฮ็ดก็ได้ ลองเบิ่ง อ่านี่
หัวมันสุกยากเราไว้ทางใต้
หัวมันสุกยาก
พุงมาให้ตาหน่อย
อื ม เรียบร้อย สักนี่ละ อ๋อไว้บัดนี้ หมกไว้
ว่าสิใส่หม้อดินหม้อดินอยู่จ้ะ
หม้อดินอยู่พุ่นเด้
บ่ได้
ใส่หม้อนี้ละ
ใส่หม้อนี้แล้วนะ
หรือใส่หม้อดิน
บ่ใส่หม้อนี้ มันได้เทแล้วไหม
อืม เรียบร้อยเปิดไฟเบาๆนะแพรว่าเนาะ
จ้าเปิดไฟพอกลางๆ
อ่ะ นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวเข้ามาเมืองตอนสุกครับผม เดี๋ยวแพรว่าเก็บของกัน น้ำพ่อเจาะ ข้าเดียวก็สุก
แม่น
เบิ่งมืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้วฝน ตกดีครับ อือหือพี่น้อง นี่นี่นี่สุดยอดครับผม หอมมาก
ไปแล้วปิดไฟเลีย
อ ปิดไฟเลยอ่ะ
นี่ละ
เดี๋ยวไปหาหาขอหาน้ำกินน้ำกันฝนกระตกพี่น้องไป
จ้ะ มีน้ำอุจุเข้าไปจ้ำ
มีน้ำอืมหอมหอมเออสุดยอดไปกินข้าวน้ำกันครับเฮ็ดง่ายๆพี่น้องลองไปเฮ็ดกินเมืองครับ ทอดไส้กรอกความอันนี้พี่น้อง อือ จิ้มแล้วบ่เฮ้ย
กินแล้วจ้ะ
ทอดไส้กรอกหอมๆอันนี้ไส้กรอกผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อพี่น้องไส้กรอกทอดกินกับข้าวเหนียวแหม อืม บ่แม่นไส้กรอกที่เขาเจ้าเอ่อ กินกับเอ่อนั่นเด้ อันนี้บ่แม่นไส้กรอกวุ้นเส้นอันนี้ไส้กรอกหมู สำหรับกินกับข้าวเหนียว ผู้ใดสนใจก็สั่งตาหน่อยได้ ยาเฮ็ด หอมๆครับผม หมูเนื้อหมูเต็มๆครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกันครับผมหาผ้าเข่าก่อนแป๊บนึงครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ามื้อนี้ได้อั่นหมกหม้อปลาข่อกะทอดไส้กรอกจ้า กับผัก มาเด้อจ้า กับปลาร้าสับ มาจ้าพี่น้อง
สวัสดีอีพ่ออีแม่ มามาแซ่บนำกันครับผม อืมหมกหม้อหมกหม้อนี่เต็มเต็ม
เอายัง
เจียว จำแจ่ว อืม ไส้กรอกเด้อผู้ใดอยากได้
เพิ่นอยากได้สั่งได้แล้วจ้ะ
อืมไส้กรอกหมู
ไส้กรอก เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวปลาร้าสับ ปลาส้มเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่น
ผู้ใดอยากได้สั่งได้เด้อจ้ะ อืมว่าคักบ่ หึ
เดี๋ยวข่อยไปย่างไปเอาจานก่อน
เนี่ย
มันเปื้อน เอาไปข่อยกินปลา กามจะฆ่าข้อข่อยนะ ต้องกำมาเคลียร์เนาะ กินปลาบ่คือคุณ
อืมครับอ่ะ ผักบุ้ง
ลูกสาวข่อย นอนเลี้ยงหลัง บ่ต้องห่วงพี่น้อง บ่ต้องห่วงว่าแกสิบ่ตื่น หายห่วง ปลาคอปลาคอ ปลาคอหน้าบ้านเฮา นี่
ฝนตกเด้อพี่น้อง
อืมฝนตกพายุบ่ทันออกไป เอาขาอืม ก็ จำครับ ปลาแดก ปลาร้าครับ อืม อืม
พี่น้อง หมูล้วนๆ
บ่มีวุ้นเส้นบ่มีหยังเด้หมูล้วนๆ เขากับเขานิดเดียว เนาะ
อ่ะ
ถ้าบ่ใส่มันก็สิบ่สม มันก็สิบ่เป็นแหนม
พี่เน่พี่เน่ แม่กินข้าวแป๊บเดียวพี่เน่
ผักอีตูผักชีลาวหอมๆพี่น้องจำน้ำมัน
จ้ะ
อีหลี อื้อหือครับ
พี่เน่ พี่เน่จ้า
กวนแม่
พี่แม่อย่าคว่ำนะ
เมื่อกี้ตาหน่อยกำลังถ่ายคลิปอยู่บนความ <laughs> หลุดที่นอนเลย
เตรียมหัว หนาฟาดปูน
อืม
พอเพิ่นออกไปถ่ายคลิป นึกว่าจะเอาลูกไปในอู ฟ้าววิ่งขึ้นมามันมาลูกคือบ่ปาก ผุนกระดาวกระดาวอยู่กับกระเบื้อง พี่แน่
เผลอบ่ได้เผลอบ่ได้เด้อพี่น้อง
ตั้งแต่ความเป็นเนี่ยโอ้ย
เผลอบ่ได้เลย
มันร้องคือเขาอ่ะ คือเขาเห็นยังเป็นใหม่ๆอะเนาะ
อืม
เขากับมันอืม
หนู เผลอข้าวเดียวปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ็ดบ่ได้กรีดได้บัดเนี่ย เนาะ ขั้นเขียวเพิ่นเหรอ
เคยเห็นเขาเจ้าขายน่ารัก
ใครยัง
กบ
กบ
เขียดอีโมง
แม่นแล้วนานี้เขาเจ้ามันก็ไต่ได้เพราะว่านี่เขาผัก
อืม ฝนตกเนี่ยเนาะ
อืม
ทอดไส้กรอกจังไดบ่ให้แตกว่าติพี่น้อง
ไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ดึงขึ้นมา
ทอดไส้กรอกจังไดบ่ให้แตกว่าติ
ไม่จิ้ม
เฮาเปิดไฟแห้งๆแห้งๆเลยอ่ะพี่น้อง
ใส่ละใส่
ให้น้ำมันมันร้อนๆอย่าแบบเนี้ย เฮาก็เอาไม้จิ้ม
ใส่ไปใส่ปะเถอะ
แล้วก็ พอ พอนั่นก็รีไฟลงรีไฟลงให้อ่อนๆเลยเด้อพี่น้องแล้วก็ใส่กรอกลง บ่แตกจ้ะ แต่ว่าตอนก่อนที่สิเอาลงน่ะต้องให้น้ำมันร้อนๆแล้วจะรีไฟลงเป็นเป็นอ่อนๆเลยเป็นเบาเลยอะ มา
ไม่คว่ำเลย เอาเอาเอาคว่ำเลย
ไม่ไม่ เดี๋ยวหายใจไม่ออกเดี๋ยวค่อยคว่ำ กินข้าวกับแม่เนี่ย
วันตลอด
อีกสองเดือนก็ได้กินแล้ว
เพิ่งจะ มันตลอด กวนตลอด อยู่กับแม่นะ ว่าไปทำงาน กินข้าวแล้ว อืม อย่าดื้อเนาะเขาตีเอานะ นางยักษ์ตีเอานะ <laughs> นางยักษ์ตีเอานะ <laughs> อืม อย่าดื้อเนาะ ไม่มีพ่ออย่าดื้อนะ แม่ตีนะ
เมื่อคืนเนี่ย ถามเพิ่นนะว่า เจ้าล็อกห้องแล้วบ่เฒ่าซั่น เฮ้ย ล็อกบ่ล็อกก็ช่างเถาะซั่น เที่ยเขามาเอาเมียเจ้าไปเด้ได้ว่าเนี่ย สาธุสิสีเขาให้มันบ่ม <laughs> เว้าคือข่อยบ่มีค่า
ก้าง ไม่ได้ เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกินซีรีแลกเด้อ อีก กี่เดือน สองเดือนหกเดือนป่ะ
ไว้สิบดข้าวให้กินเอา
อืม หกเดือนค่อยกินข้าวเด้อ
แตะข้าวไหม
อืม อืมเขา
จกข้าวมาให้ข้อยนะ
ไปคือไม่เห็นใจว่ะ
เด้
อืมกินเนี่ยพาลูกไปเที่ยวเรียนวัด
บ่เห็นใส่จั่งใด
ไป
แม่นเจ้ากินไปแล้วบ่
อืมเอาไปแล้วกิน
อันนี้
อ๋อนี่ ไปละหาอยู่ พี่น้องกินปลาหนานี่กันระวัง ระวังอีกอย่างหนึ่งน้ำกินหัวกินอันนั้นระวังเบ็ดเด้อพี่น้อง
ระวังเบ็ด
ถ้าเขาจะไปใส่เบ็ดมาเบ็ดมันขาด ระวังเบ็ด เยี่ยม
โอ้ยกินข้าวกันนี่นี่เนี่ยจะแม่นบ่แซ่บเว้ย
ฮะไปก่อน
กินมาดู
อืม ขอเมื่อไรดิบหรอ เยี่ยม เยอะ นี่นี่จอมกวน
แหนมน้ำพอเพิ่น
ขี่มอไซค์ไปเลย
ฮะ
อ่ะขี่รถไง
ที่บ่ตกค้ำเจ้าบ่
ห้อง
หึ ขี่มอไซค์ไปก็ได้ มีเสียกันฝน
ตกก็ได้แล้ว มาลูกมาให้แม่กินข้าวแล้ว
เอาอิ่มแล้ว
ฮะ อิ่มหรอ โอเคพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้แต่ลองไปเฮ็ดกินเมืองครับผมกับหมกหม้อเนาะพี่น้องบางคนก็ขอเมนูมาคอมเมนต์เข้ามา อยากให้ เฮ็ดเมนูใดแบบสไตล์ง่ายๆสไตล์บ้านๆเฮา ไปไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า